ให้น้ำวนไปจ้าทุกคนอยู่ในสวนทุเรียนนะคะ ยามบ่ายๆนะคะ วันนี้ อากาศร้อนนะคะ ช่วงบ่ายๆอากาศร้อนก็เลยเปิดน้ำให้น้องเรียนสักหน่อยนะคะ เพื่อ ปรับอุณหภูมิให้น้องนิดนึงนะคะ ทุกคน นี่เราก็เปิดน้ำให้น้องเรียนกันค่ะ ประกายน้ำโอ้เย็นสดชื่นเลยค่ะ อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ทุกคนนั่งเล่นใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็มีเด็กๆมาด้วย <laughs> เด็กๆเด็กๆเป็นไงบ้างนี่ตัวนี้ชอบเล่นน้ำมากเลยค่ะ ทุกคนนี่ ใช่ไหมข้าวตั้งหนูชอบเล่นน้ำใช่ไหมเวลาเขาเปิดน้ำจะชอบไปเล่นน้ำนะคะ ทุกคน พ่อไปเปิดน้ำต้นสตอสิมันออกจุดๆอ่ะ
เปิดเท่านั้นแหละมันกระเด็นใส่เขา
มันออกจุดๆน่ะมันไม่หมุนน่ะ
เออมันกระเด็นใส่ ต้นที่เรากักถูกไง
อ๋อไม่ไปเปิด เอางั้นก็เอา
มันแรงนะมันเตลิดไปหาต้นอื่น
เนี่ยน้องเตาทานนี่คนนี้ชื่อชักโก้ คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่อกัจจินะคะ ก็บรรยากาศในสวนรอบๆนะคะ ทุกคนก็ให้น้ำวนไปนะคะโอ้ท้องฟ้าสวยงามเลยค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นสวยก็สวย ต้นยังไม่สวยก็ยังไม่สวยต้นนี้รออีกสัก2 ปีนะคะ ค่อยเอาลูก <laughs> แขนขาหายนะคะ เมื่อปีที่แล้ว <laughs> ค่ะ บรรยากาศในไร่ในสวนนะคะ ทุกคนค่ะก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็มานั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นเปิดน้ำแล้วก็นั่งเล่นใต้ต้นไม้นะคะ เย็นเย็นมากเลยนะคะ บรรยากาศคือแบบเย็นเย็นนะคะ วันนี้ร้อนนะคะ กี่องศา31องศาบ่
31
31เราก็เลยโชยน้ำให้น้องเรียนนิดนึงนะคะ เพราะว่าจากอากาศหนาวมาตั้งหลายวันเลยนะคะ แล้วก็มาวันนี้
เดี๋ยวมันนอก ความร้อน
อากาศร้อนขึ้นมาเป็น31องศา เราก็เลย
เราต้อง เลี้ยงด้วยน้ำ
เลี้ยงน้ำเปิดความชื้นไล่อากาศให้เขาแบบ
ให้มันเย็นสดชื่น
เย็นนะคะ ให้สดชื่นนะคะ ทุกคนก็เหมือนคนละเนาะเวลาร้อนก็เติมน้ำแข็ง
เติมน้ำเติมน้ำ
เติมน้ำ <laughs> ค่ะก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเป็นประจำนะคะ ทุกคนบ๊ายบายจ้า